ค่ะ ชื่อนางสาวนิธิกานต์ นำทัพนะคะ ก็ เรียนสาขาวิทยาการจัดการนะคะ เอกการเงินและการธนาคารค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่เราประสบความสำเร็จในการที่เราเรียนทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วรู้จักมสธได้ยังไง
ก็เห็น เพื่อนๆเขาเรียนเราก็รู้สึกว่าสนใจอยากจะเรียนเพราะว่าเรียนทางไปรษณีย์เราไม่ต้องมาเรียนในห้องอย่างเงี้ยค่ะ สนใจอยากเรียน
ค่ะแล้วจากการที่เราได้เรียนไปเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการทำงานหรือในชีวิตประจำวันเนี่ย
ก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเรารับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ที่ว่าเราต้อง วางแผนการทำงานการดำเนินชีวิตยังไงเรามีการวางแผนมากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกดีตรงนี้ค่ะ
ค่ะแล้ว อยากทราบว่ามีความรู้สึกไงที่เรียนกับมสธ
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเอง แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเรียนจบมาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจ
ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะว่า เรียนมันไม่ได้ไกลจากตัวมากมาย คือเราสามารถศึกษาได้ถ้าเราไม่มีเวลาคือเราสามารถที่จะศึกษาทาง สื่อเทคโนโลยีต่างๆ ของทางมหาวิทยาลัยก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็เข้าถึงครูอาจารย์ได้เหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนทางไปรษณีย์แต่เราก็สามารถที่จะเข้ามาที่มหาวิทยาลัยมาศึกษาหาความรู้จากทางอาจารย์ได้ค่ะ